ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ ผม และครอบครัวเนี่ยทั้งลุงป้าแล้วก็ ย่ายายนะครับ ได้ตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้เป็นวันหนึ่ง ในบรรดาวันคือลูกสาวผมเรียนหกปีนะครับอาจจะมากกว่าคณะอื่นหน่อยอยากจะให้ลูกรับปริญญาวันนี้กับพระองค์ท่านกรมสมเด็จพระเทพนะครับก็คือตั้งใจเลยว่าต้องให้รับให้ได้
ภูมิใจมากเลยค่ะดีใจมากค่ะ ได้จบ ปริญญาดีใจค่ะดีใจมากค่ะ
ตาพูดมากให้ตา
ตาปู่
อ่าปู่ปู่นี่ปู่นี่สุดยอดแต่ต้นแล้วให้เขาเป็นคนดีแล้วก็ปลื้มแล้ว ถ้าจบด้วยยิ่งดีใหญ่ครับชื่นใจครับชื่นใจ
บวชแล้วจบแล้วอะไรแล้วปู่ปลื้มใหญ่
ทำงานได้ทำงานแล้วด้วยค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะคะวันนี้ที่ลูกสาวคนโตได้รับปริญญานะคะ
ภูมิใจค่ะภูมิใจมากค่ะ
คุณยายรู้สึกยังไงคะ
ภูมิใจมาก
อ่าคุณตา
เนี่ยดีใจหลาย
ๆค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะกับบัณฑิตนะคะทุกคนเลยค่ะที่อุตส่าห์เรียนจนจบโดยเฉพาะบัณฑิตปริญญาเอกนะคะก็ใช้ความสามารถความภาคเพียรนะคะดีใจมากค่ะ
ก็ดีใจที่ได้มาวันนี้ค่ะ
รู้สึกภูมิใจในตัวบัณฑิตก็คือน้องสาวมากเลยนะคะที่เดินทางมาจนถึงวันนี้วันที่ รับปริญญาค่ะ
ครับก็ดีใจครับวันนี้ลูกสาวเรียนจบมาแล้วก็เป็น คุณพ่อคุณแม่ก็หวังนะฮะให้ลูกให้เต้าเรียนจบออกมาก็ เป็นเกียรติแก่ครอบครัว ครับและก็มหาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักศึกษา มีความรู้จบออกมามีมีคุณภาพ ครับก็ยินดีครับวันนี้โอ้ดูผู้ปกครอง ทั่วไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสภูมิใจกับผู้ปกครองทุกท่านครับ
รู้สึกว่าที่ต้อนรับต้อนรับเป็นอย่างดีและรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่บุตรหลานของเราได้รับปริญญาในวันนี้ขอขอบคุณฝ่ายต้อนรับทั้งหมดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะวันนี้ก็แบบมาอวยพรลูกสาวนะคะน้องนารินีเจริญพรค่ะรู้สึกว่ามีความภูมิใจในตัวลูกและเพื่อนของลูกมากนะคะที่แบบว่าเป็นเด็กดีต่อครอบครัวรู้จักคิดรู้จักทำรู้จักทำทุกอย่างเลยดีแบบว่าไม่ต้องห่วงเลยอะค่ะนะคะแล้วก็เขาก็ตั้งใจเรียนด้วยเป็นอะไรที่ <laughs> ภูมิใจมากเลยค่ะ
ก็เหมือนกันยินดีกับ นิสิตรุ่นน้องๆ สามสิบสี่สิบปีที่ผ่านมาแล้วก่อนนี้รับอยู่ที่ประสานมิตรที่เป็น วิไลเขตอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นวิไลครูที่มาก็ ลูกลูกชายกับลูกสาวก็สืบทอดตำแหน่งมศวเหมือนกันเรียนที่ที่เดียวกันก็ดีใจ ที่ ลูกลูกประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นความหวังของพ่อของแม่ก็จะได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อแม่ต่อไป
รู้สึกดีค่ะค่อนข้างภูมิใจเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนคนนี้คือเลี้ยงเมงกับมือเลยแล้วก็คือทำให้ทุกอย่างจนแบบขุนนางแล้วมาและนางจบได้คือปิ่มปิ่มมากเหมือนแม่คนหนึ่งเลยค่ะ
เพื่อนคนนี้จริงๆมาสนิทช่วงม.ปลายค่ะแต่ว่าก็เหมือนเลี้ยงดูกันมาแล้วก็คอยตบคอยตีกับมันให้มันได้จบมาถึงขนาดนี้ก็รู้สึกภูมิใจกับเพื่อนมากๆค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ลูกได้จบปริญญา
เช่นเดียวกันครับผมดีใจมากที่ลูกเรียนจบครับ
ก็ดีใจไง
ดีใจแล้วก็ตื้นตันค่ะ
ก็ดีมากนู่นน่ะเตรียมซื้อมาแล้วของอ่ะเขาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะ
ครับวันนี้มีความรู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจมาแสดงความยินดีวันนี้ หลานชายได้รับปริญญาปริญญาตรีนะครับก็ภาคภูมิใจมากๆแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็สถานที่ก็ดีมหาวิทยาลัยจัดเตรียมงานดีเยี่ยมเลยครับ ก็ขอบคุณมหาลัยด้วยครับ
ภูมิใจดีใจค่ะภูมิใจดีใจกับผู้ปกครองทุกท่านไม่ว่าจะมาจากจากต่างจังหวัดหรือว่าในปริมณฑลหรือว่าในกทมหรือว่าคนในพื้นที่เองทุกคนมีสีหน้าสีตาที่สดชื่นแจ่มใส นะคะถึงจะอดหลับอดนอนยังไงก็ด้วยความภาคภูมิใจค่ะดูแล้ว
เป็นคณะหนึ่งที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเดินทางจากบุรีรัมย์พอเข้ามาถึงสถานที่สว่างพอดีเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเป็นกันเองแล้วก็เป็นมิตรภาพให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยสถานที่ตรงนี้ที่ผู้ปกครองเข้ามาแล้วเกิดความภาคภูมิใจ มีหลานชายรู้สึกว่าคนที่สาม คนที่สี่แล้วที่ที่จบจากตรงนี้แล้วก็มารับรับตรงนี้ด้วยความภาคภูมิใจเป็นเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะได้เกียรตินิยมอันดับสองด้วยนะคะ
ครับผมครับผม
รู้สึกตื่นเต้นและก็ภูมิใจมากๆเพราะว่าเขาอยู่สงขลาแล้วก็ได้มาเรียนที่ กรุงเทพแล้วก็พอเราเราได้มาหาเขาที่นี่เรารู้สึกภูมิใจภูมิใจมากๆที่เขาเรียนเรียน จนจบแล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็ยิ่งภูมิใจเข้าไปอีกแล้วก็เออยอม
โรงเรียนนี้ต้อนรับดี
อ่าโรงเรียนนี้ก็ต้อนรับดีมากๆด้วยเหมือนกันแล้วก็เขาก็ ทำให้เราได้มาโรงเรียนนี้ครั้งแรก
ก็ดีใจค่ะดีใจกับบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะและผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านแล้วก็ญาติๆก็น่าจะดีใจเหมือนกันค่ะ
คุณแม่ปลื้มใจมากเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะลูกสาวเรียนจบแล้วผ่านความไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากมานะคะแล้วก็อยู่ในช่วงต้องใช้การปรับตัวเยอะเพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยนะคะก็มีวันนี้ได้ก็คือดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกครอบครัวก็น่าจะดีใจมากเหมือนกันค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากบัณฑิตทุกคนด้วยระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่เยอะๆนะครับ เมื่อเราระลึกถึงพระคุณพ่อแม่แล้วเนี่ย มันมันบ่งบอกว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ย ระลึกดีคิดดีในเมื่อระลึกดีคิดดีเนี่ย เราออกไปสู่สังคมเราไปทำงานรับใช้สังคมเนี่ยมันก็จะให้ทำให้เราคิดดีพูดดีและลึกดีสังคมส่วนรวมทุกวันนี้ต้องการคนประเภทนี้ครับขอบคุณครับ
ตั้งใจเรียนและจะประสบความสำเร็จ ได้นะคะ ขอให้ขยันเรียนมันตั้งใจ <laughs> และจะ ดีค่ะ จะมีอนาคต รุ่งเรือง
ขอให้มีบัณฑิตทุกคนมีแต่ความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปนะคะ
ค่ะก็วันนี้เป็นวันที่ ดีของบัณฑิตนะคะ ก็ขอให้ต่อจากนี้นะคะ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่อไปค่ะ
ยินดีกับบัณฑิตด้วยค่ะ ก็ขอให้รู้ว่านี่เป็นก้าวแรกค่ะ แล้วจบไปเราก็จะได้เจออะไรอีกเยอะ
ก็หลังจากนี้ก็อยากจะให้ ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ก็คือหวังสิ่งใดก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น อยากให้มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ เจริญก้าวหน้าค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ก็มีความ ยินดีกับบัณฑิตทุกท่าน ที่มีโอกาส ที่ตั้งใจเรียนแล้วก็จบในวันนี้นะคะ ภูมิใจกับลูกสาวแล้วก็ภูมิใจกับบัณฑิตทุกท่านเลย ขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้ หลังจากเรียนจบแล้วก็พยายามหาทำอย่าเลือกงานงานอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นการพัฒนาตัวเองแล้วก็เพื่อที่จะรับใช้สังคม แล้วก็ให้มีความเจริญก้าวหน้า นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอให้น้องบัณฑิตใหม่ทุกๆคนนะคะที่แบบว่ามีความตั้งใจแบบเนี้ยได้แบบประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตในการทำงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะผ่านก้าวผ่านไปแบบว่าให้ดียิ่งขึ้นนะคะรวมถึงตัวเพื่อนของลูกๆด้วยนะทุกคนนะคะเพราะว่ากลุ่มน้องเนี่ยแบบตั้งใจเรียนกันมากเกียรตินิยมทุกคนเลยค่ะภูมิใจที่สุดเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขออวยพรให้ ลูกๆประสบความสำเร็จทุกคนมีงานมีการทำทุกคน เจริญในหน้าที่การงานทุกคนขอให้ประสบความสำเร็จในความที่ตั้งใจ ไว้ทุกประการครับ
ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะบัณฑิตที่จบใหม่มาได้ทำงานที่จบมาตรงสายหรืออาจจะไม่ตรงสายก็ได้แต่ว่าขอให้ได้พบงานที่ มีความสุขกับตัวเองเยอะๆแล้วก็สังคมในที่ทำงานแบบดีๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
บัณฑิตจบใหม่ทุกคนนะคะได้มีงานที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ตรงสาย ได้เงินเดือนที่หวังแล้วก็ไม่เจอที่ทำงานที่ toxic ค่ะ
ขอให้เขาประสบผลสำเร็จที่เขาตั้งใจไว้ครับผม
จบแล้วก็ขอให้มีหน้าหน้าที่การงานที่ดี มีงานทำที่ดีค่ะ สร้างเนื้อสร้างตัวได้มีอาชีพ
ก็ขอให้เขาตั้งใจทำงานใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมาให้เต็มที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามที่ได้ร่ำเรียนมากับอาจารย์นะครับ ก็ขอให้เขาโชคดีและประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
น้องๆหนูๆเป็นคนเป็นคนเก่งที่เข้าสู่สถาบันนี้ได้แล้วก็จบไปก็ให้ตั้งใจเวลาไปทำงานก็เสียสละเพื่อสังคมและส่วนรวมเพื่อสร้างสรรค์สังคมประเทศของเราให้เจริญต่อไปนะครับมีความเชื่อมั่นว่าบัณฑิตที่จบจากนี้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพทุกคนครับผม
ค่ะทุกคนทำได้ค่ะค่ะ
ขอให้บัณฑิตทุกคนที่จบในวันนี้ในปีนี้นะคะ ให้ ให้เขาทุกๆคนประสบความสำเร็จและก็หลังจากนี้ก็ให้มีการงานที่ดีค่ะ
ก็ขอให้บัณฑิตทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในทั้งชีวิตการทำงานต่อจากนี้นะคะแล้วก็ให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองไปฝ่าฟันได้แล้วก็เข้มแข็งเหมือนตอนที่เรียนมาค่ะ
จบแล้วก็อยากให้มีงานทำที่ดีแล้วก็มี อนาคตที่สดใสค่ะ
ดีใจค่ะเห็นหลานเรียนจบแล้วก็ดีใจมากๆค่ะคิดว่าหลานได้ทำงานที่ดีๆค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะแล้วก็ขอให้บัณฑิตใหม่ทุกคนมีความสุขแล้วก็ใช้วิชาที่เรียนมานะคะไปต่อยอดไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักไปทำอาชีพไปทำงานที่แบบว่าเราแบบว่าได้เรียนมาแล้วก็ขอให้ได้ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
นักศึกษาจบใหม่นะครับปีสองห้าหกเจ็ดสุดยอดครับนาย